หนูได้ตังค์โคตรเยอะเลย ป้าป๋า
อืม
ดูตังค์หนู แป๊บแป๊บ
อู้เป็นร้อยนะ
เพราะว่าหนูไปซื้ออันนี้ไง อันเนี้ย เนี่ย
อื
ราคาตั้งเพชร
ม
ดูดู แต่แค่นี้
อืมโอเค
วิ เอ เอฟ เค ป้าป๋าหนูเจอคน เอ เอฟ เค
เอ้ย
อาป๋าอย่าเพิ่งเข้าไป
ไม่ได้เอาไม่ได้ชอบไม่ชอบเคยเล่นแล้วนี่ก็เล่นด้วยกันอยู่ที่
ยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆป้าป๋ายืนนิ่งๆโอเค
นิ่งอะนิ่ง นิ่งนิ่งนิ่ง นิ่งพอยัง อันนี้ไว้แปลงร่างเลยใช่ไหม
ไม่ป้าป๋าอย่าเพิ่ง เอาเอาไหน เอานี่ไหม
ไม่รู้
นี่หนูให้ตัวตัวดีของดี
เอา
มีประโยชน์แล้วก็เอาเครื่อง
มันเลือกให้แล้วเนี่ย
เอา เอา ตัวหนูแป๊บแป๊บ แป๊บหนูงงกับตัวตัวเอง เอาคำล่าวูเมนไป เดี๋ยวนะ อาจุบ อาจุบ อ่าป้าป๋าได้แล้วป้าป๋าก็กดตรงนี้ แล้วก็เอา เอา แค่นี้ป้าป๋าก็ได้ได้ ได้สีตัวนี้มา
อืมแล้วทำไงต่อ
แบบ เลย เอา
ตัวนี้น่ากลัวจังไอ้สามตา
ในสามตา
นั่นไงสามตา นี่
โอ้ยไม่น่ากลัว
น่ากลัวสามตาซะด้วยเหมือนปักสามตาเลย
เฮ้ย
ไอ้นี่มีดาบ มันเป็นไร ซามูไรเหรอ หรือจีไอโจ
ป้าป๋า มาเข้ามา ตรงนี้อันนี้
แล้วไงต่อ
กดอันนี้
ด่านนี้จะให้เหรียญใช่ไหม
ใช่ โอเค
ไม่เอาด่านร้อยด่านพัน อ๋ออ๋อเขาจะ ตั้งตั้ง
ตั้งตั้งตรงนี้แล้วเวลา
อ๋อตั้งตรงนี้ก็ได้
ป้าป๋าระวังตังหมดด้วยนะมีตังอยู่แค่นี้ป้าป๋าซื้ออะไรก็ไม่ได้
เหรอ มันต้องยิงกันนานๆตั้งไม่ได้
ไม่ได้ป้าป๋าต้องอยู่ไกลๆอยู่ไกลๆเข้าใจไหม
เหรอ
อยู่ใกล้ๆ อยู่ใกล้ๆมันจะมันจะได้ damage แล้วอยู่ขอวาง
ใกล้ๆคือใกล้ๆขอบ
ใช่
อ๋อต้องแตะอันนี้ก่อนบ้า
ไม่เอาไม่ต้องใส่มัน
แล้วก็ อ่าวางนี้ใช่ไหม
เอา วางเลยเลยตรงนั้น
วางไงวางนี้แตะอีกทีแตะอีกทีอยู่เลย
ใช่
วางนี้
อาบ้าดูตังด้วยนะตังอยู่ตรงนี้
เอาตัวน้อยๆไปนี่ไงตัวถูกสุด เอาตัวถูกสุด
เอาไว้ตรงนี้ เออ
ดูทิศทางที่จะมา แล้วเราก็
บ้าบ้ามาแล้วตู้โหด
ตัวโหดคือ อยู่แถวนี้ดีกว่า ใกล้บ่อบำบัด
บ้าบ้าจะบดีดำดำดำมันมาแล้ว
เย็ดเย็ดดำดำเย็ดเย็ด ดำเย็ดเย็ดดำดำเย็ดเย็ด ตั้งอยู่ตรงไหนอันนี้ อันนี้
ป้าป๋าหนูมี Pencil Man ด้วยนะ
โอ้ตังหมด
ป้าป๋าตัวหนูมีอันนี้ด้วยอันนี้ของหนู
โอ้โอเคโอเค
ตัวใหญ่กว่าป้าป๋าอีก
โอเคโอเค ดึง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 
ตรงไข่ตู
ฝ่าหัวหัวหัวเรื่องแสง เอาตังเราเพิ่มอยู่แล้ว ก็วางได้ กลัวอะไร พังเพิ่ม เราไม่กลัวร้อยห้าสิบแพงสุดเอาร้อยห้าสิบสิบรอไหล เอาด่านเนี่ยเยอะสุดเลย จึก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  จึกจึก จึก จึกจึกจึก
โตโหด
ร้อยหกสิบบาท
โตโหดดำดำ yes yes มา ได้เวลาวันของเดปากกาแมน ต่อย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 ไม่ได้ช่วยเลย
ตัวอะไรเดินไปเลย
อ๋อมันจะมาช่วยเรา
อืม
มันไม่ใช่เก็บดีดำดำดำทำเก็บดีมันจะมาตรงเนี้ย
อ๋อมาวิ่งย้อนสอนใช่ไหม
ใช่เพื่อมันจะไปจัดการเก็บดีดำดำดำ yes yes
โอเค
ลืมบังของดี เด็กเนิร์ดแมนก็มี ป้าป่าเราเหลือแค่สองคนเลยนะ
เหลือ